ต้นมันครับเกษตรศาสตร์ต้นสูงมากนะครับนี่จะถอนให้ดูขอบคุณพระเจ้าที่ที่ดึงขึ้นได้โอ้ยนี่คือโย้โอ้ยเห็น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 โอ้ยนี่นี่มันเป็นอย่างนี้ไหนเดินลงทูดิอู้ตายแล้วเว้ยอ้ยต้องถอยก่อนหาหาหามุมก่อน ย้อนแสงครับผมทำไมพี่น้องย้อนแสงครับเฮ้ยหันมาทางนี้ด oh. ิเออมันย้อนแสงไงไม่รู้อ่ะไม่ใจเห็นไหมหันมาทางนี้ดิโห้ขอบคุณพระเจ้าเออเดินดูดิเดินยกสูงซุงซุงเลยเดี๋ยวด้วยเนะกดลงลงนิดนึงหนักไหมประมาณกิโลครับผมหัวนี้เงานี้ มันหนักคู่เลยหนักต้นหรืหนักหนอยู่นะหนักตั้งคู่อยู่โอ้ยสิบกิโลได้นะเนี่ยได้อยู่โอ้โหประมาันมันแปดโลได้เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอันนี้เกษตรศาสตร์นะครับเกษตรศาสตร์นะครับผมโอ้โหเจ้าของเป็นไงลุงประเสริฐเป็นไงครับพอใจไหมครับไปไทยไปชัยมันนั่นด้วยเออมันก็มีครับมีเราถ่ายด้วยเนี่ยเอาเนีเอาอีกเหรอคือบ่ อ่าก็ไม่ใช่ขี้มูขี่ม้าครับผมอันนี้ขี้ไก่อ่ะขี้ไก่ครับผสมแกลบนะครับผมหูแต่หัวนี้นะครับเงานี้นี่นะคือไม่ได้ไม่ได้โม้นะครับนี่เป็นไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่าอย่าว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่หัวใหญ่มากครับ่อไม่พี่น้องนะครับนี่ครับที่เจ้าของแปลงเขาอยากได้แบบนี้เลยครับนี่ต้องนั่งรูปนั่งไล์แบบนี้เลยนะครับผมนะ อขอบคุณพระเจ้าที่ทําให้เราได้มันหัวใหญ่แบบนี้นะครับพระเจ้าอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องขอบคุณตัวเองครับผมนะครับในการทําเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับขอให้ได้ทาโอ้โหโอเคครับเดี๋ยวติดตามคลิปตอนเอามันขึ้นแล้วก็ผลผลิตที่ได้นะที่ไปขายนะครับว่าจะได้สกี่ตันนะครับเนาะแปลงสีไร่ครับแปลงนี้สีไร่ครับผม